โอเคมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ช่อวาร์ปมาจากพิษณุโลกนะคะ เมื่อวานนี้อยู่แพร่อุตรดิตถ์อยู่เหนือนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อเช้านี้ใครได้เจอกันก็อยู่พิษณุโลกอยู่บนรถแห่เยอะมากนะคะ แล้วก็จากพิษณุโลกวาร์ปมาถึงสมุทรปราการเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
นะคะ อยู่กับพี่หม่องธัชชัย เมตโตค่ะ ผู้สมัครนายกอบจของเราเบอร์ 5 นะคะ
ใช่ครับ
พี่หม่องสวัสดีชาวสมุทรปราการและชาวเพจคณะก้าวหน้านิดนึงนะคะ
ได้ ได้ ได้ครับครับสวัสดีครับผมธัชชัย เมตโตผู้สมัครนายกอบจจังหวัดสมุทรปราการคณะก้าวหน้าเบอร์5นะครับก็ยังไงวันนี้มีความยินดีมากที่คุณช่อเนี่ยได้มาช่วยพวกเรานะครับในการทำแผนนโยบายต่างๆเนี่ยคือมาเยี่ยมชมสถานที่ที่เรามีแนวความคิดอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องแพขนานยนต์ของสมุทรปราการนะครับตรงบริเวณนี้ที่เราจอดอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อมฝั่งปากน้ำนะครับ
ค่ะ
ถึงครับ
ตอนนี้เราลอยเรืออยู่นะคะ ก็ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาซ้ายมือของเราเป็นปากอ่าวไทยแล้วนะคะ ส่วนขวามือก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งที่จะขึ้นไปกรุงเทพถูกไหมคะพี่หมอง
ใช่ครับใช่
ช่อก็ตกภูมิศาสตร์นะคะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ครับ
เอาเป็นว่าเนี่ยถ้าเราวิ่งออกไปก็คือออกอ่าวไทยเลย
ออกอ่าวไทยเลย
ตรงนี้เขาถึงเรียกปากน้ำนะคะ
ปากน้ำครับเมืองปากน้ำ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสองฝั่งเราฝั่งขวามือเป็นพระสมุทรเจดีย์
เป็นฝั่งพระสมุทรเจดีย์
ซ้ายมือฝั่งปากน้ำ
เป็นฝั่งปากน้ำ
ซึ่งเป็นฝั่งที่ซบเซาทั้งคู่
ทั้งคู่
นโยบายของพี่หม่องธัชชัยก็คืออยากจะทำให้สองฝั่งนี้การค้าการขายคึกคักขึ้นมาแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือย่นระยะเวลาการเดินทางด้วย
ใช่ครับ ครับ
สมุทรปราการเนี่ยคือรถติดมาก
ถูกต้อง
พอๆกับกรุงเทพนะคะเอาจริงๆแล้วติดแบบติดโคตรๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเรือเฟอร์รี่
ครับ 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 ฮะ
เชื่อมจากฝั่งพระสมุทรเจดีย์มาฝั่งปากน้ำได้
มาฝั่งปากน้ำ
พี่หมอบอกว่าทุกวันนี้มันมีแค่สะพานอะไรนะพี่หมอ
สะพานภูมิพลครับ
สะพานภูมิพลซึ่งรถติดสุด
พล ก็ รถติดพอสมควรครับ
ๆถ้ามีเฟอร์รี่ก็คือท่าเรือข้ามฟากใครเคยไปที่สงขลานะคะชอบไปนั่งมาแล้วอบจ.สงขลาเขาก็ทำเป็นเฟอร์รี่ข้ามฟากสองฝั่งนะคะ
ครับ
เราอยากจะทำเหมือนกันที่สมุทรปราการ
ต้อง
จากพระสมุทรเจดีย์ไปฝั่งปากน้ำย่นเวลาการเดินทางในช่วง rush hour ช่วงเร่งด่วน40นาทีจ้า
ค่ะประมาณ40 นาทีฮะ
ไม่ต้องไปอ้อมขึ้นสะพานภูมิพล
ต้องครับ
ทีนี้เดี๋ยวช่อจะกลับกล้องนะคะให้ดูว่าพี่หม่องเนี่ยเล็งพื้นที่ที่จะทำท่าเรือเฟอร์รี่ไปแล้วด้วย
โอเคใช่ครับ
สองฝั่ง
ฮะ
เดี๋ยวเรากลับกล้องแป๊บนะคะ กลับกล้องไม่เจออีกแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ ไม่รู้มองเห็นไหมนะคะพี่หม่องถือไมค์นิดนึง
โอเคได้ครับครับ
ช่อจะให้ทุกคนดู
ครับ
ฝั่งที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ครับ
ลิบๆเนี่ยมันเป็นฝั่ง
พระสมุทรเจดีย์
พระสมุทรเจดีย์
ฮะ
แล้วเราก็มีที่ที่เราเล็งไว้แล้วว่าเราจะทำท่าเรือเฟอร์รี่
เออ ใช่ใช่ใช่ครับ
มันคือตรงไหนคะพี่หมอเมื่อกี้เราลงเรือที่อะไรนะวัดไตรมิตรใช่ไหม
เออ ฮะบริใช่วัดไตรมิตรครับเป็นบริเวณเนี่ยตรงช่วงที่เป็นเรือ เรือไอคอนเทนเนอร์ไอเรือเครนจอดอยู่ใช่ฮะบริเวณเนี้ยเป็นพื้นที่ของเอกชนเขานะครับ
เรือเครนนี่ใช่ไหมคะ ก็คือตรงที่เห็นเป็นบ้านหลังๆเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาขาย
ครับ
เป็นที่เอกชน
ครับ
อบจ.สามารถซื้อได้
ซื้อได้ติดต่อได้
อบจ. สมุทรปราการรวยมากนะคะทุกคนเท่าไหร่คะงบปีนึง
ปีหนึ่งปีละ2,500 ล้านบาทครับ
น่ะ รวยนะคะเพราะฉะนั้นซื้อที่ทำท่าเรือเฟอร์รี่เพื่อย่นเวลาการเดินทางให้คนไม่ต้องเผชิญรถติดช่วงเร่งด่วนเนี่ยทำได้นะคะ
ฮะ ครับครับ
ตรงนี้ก็คือที่ตรงที่เราจะนี่อ่ะตรงที่ช่อชี้เลยนะคะ
ทางฝั่ง ฮะฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะครับ
อันเนี้ยที่เอกชนซื้อได้เลยเพราะเขาประกาศขายแล้วนะคะถ้าเกิดพี่หมองได้เป็นนายกปุ๊บทำทันทีก็คือซื้อตรงนี้พัฒนาเป็นท่าเรือเฟอร์รี่
ฮะ ใช่ครับ เป็นท่าขึ้นท่าขึ้นลง
แล้ว อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ข้ามมาฝั่งปากน้ำ
โอเคโอเคเป็นฝั่งท้ายบ้านนะครับตรงนี้เรียกฝั่งท้ายบ้านนะฮะฝั่งท้ายบ้านเมืองปากน้ำนะครับก็เป็นบริเวณนี้นะฮะเป็นบริเวณเนี้ยมันจะมีที่ว่างเปล่าอยู่นะครับเราก็มีแนวความคิด
ค่ะ ข้างๆโกดังใหญ่ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ช่อจะเอานิ้วชี้นะคะนี่คือวิธีที่แบบ
อ่า
primitive มากนะคะ
ครับมัน
อ่ะตรงนี้ปะ
ค่อนข้างตรงกันเลยค่อนข้างตรงกันถูกต้อง
ตรงที่มือช่อชี้ถูกไหม
ถูกต้องฮะ
อันนี้ก็เป็นโกดังร้าง
อ่า
ซึ่งตรงโกดังร้างเนี่ยเราก็ไปขอซื้อเขาได้เหมือนกันเป็นที่เอกชน
ใช่ใช่ใช่ครับตรงจุดเล็กนะ
จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันพอดี
ใช่ครับ
สามารถทำนี่ ใช่ไหมจากฝั่งนี้ปื๊ดเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะปื๊ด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 
ใช่ ครับ ประมาณ 600เมตรนะฮะประมาณ 600 เมตร
600 เมตร
ประมาณ600เมตรนะครับ
ปื๊ดมาจากตรงนี้ได้
ใช่ใช่
ตรงเป๊ะเลยนะคะ
ใช่ฮะ
600 เมตร
ประมาณนั้น
เป็นช่วงที่แม่น้ำกว้างนะคะ
กว้างกว้างครับ
เฟอร์รี่เนี่ยก็จะเป็นการเดินทางที่
ล่องน้ำลึกได้ใช่ไหมฮะ
สะดวกปลอดภัย กดไปโดนปุ่มเช็คข่าวอัลจาซีรานะ <laughs> พอดีใช้มือถือช่อเองไลฟ์นะคะตรงนี้ถ้าเป็นเฟอร์รี่มันใช้เวลานานเท่าไหร่คะพี่หมอ
ครับ ใช้เฟอร์รี่เนี่ยอยู่ราวๆ20นาทีนะครับประมาณ20นาทีหมายถึงการเดินทาง
ใช่ ก็คือถ้าข้าม
15 ถึง 20นาทีแล้วแต่ประมาณนั้น
600 เมตรเนี่ยก็คือ
ครับ
ใช้เวลา 15-20 นาที
ใช่ครับ
ก็จะสำเร็จเรียบร้อยข้ามจากพระสมุทรเจดีย์ไปปากน้ำปากน้ำไปพระสมุทรเจดีย์ได้
ก็จะถึง ฮะ ครับ
ตรงนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร
ใช่ครับ
และท่าเรือเฟอร์รี่มันก็จะกลายเป็นแหล่งขายของตลาดนัดร้านอาหาร
ใช่ อ่าใช่มันทำให้เศรษฐกิจทั้งสองฝั่งเนี่ยที่เป็นพื้นที่ที่มันเป็นถนนตันเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งมันก็เชื่อมคนเชื่อมงานเชื่อมเศรษฐกิจมันคือผลพลอยได้ตามมาทั้งหมดเลยทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยกลับมาค้าขายได้นะครับแล้วก็เรื่องการเดินทางเนี่ยมันก็ย่นระยะเวลาสำหรับเป็นตัวเลือกสำหรับ คนที่จะเดินทางไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าคนทำงานหรือว่าแม่ค้าพ่อค้าอะไรต่างๆเนี่ยฮะคือมันได้ดีแน่นอนอยู่แล้วครับเรามองตรงนี้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นทรัพย์สินของอบจเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการเองได้ทั้งเรื่องต้นทุนเรื่องค่าเขาเรียกอะไรฮะ
ค่ะ ค่าโสหุ้ยค่าดำเนินการ
ค่า เออ ใช่ค่าตั๋วที่จ่ายอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อหมายถึงว่าเราก็สามารถทำตั๋วราคาถูกเพราะว่ามันเป็นของอบจไม่ใช่ของเอกชน
ถูกต้องถูกต้อง ไม่ใช่ถูกต้องครับ
เราจะไม่คิดว่าให้เอกชนมารับสัมปทานอะไรทำด้วย
ไม่มี
ก็คือเป็นบริการของอบจให้ประชาชนเลย
ถูกต้องครับ
ราคาถูกแค่เอาพออยู่ได้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ใช่ อ่าถูกต้องถูกต้องครับ
นี่ก็เป็นนโยบายของพี่หม่องนะคะ
ครับ
คิดมาครบถ้วนเรียบร้อยดีแล้วเหลือแต่ว่าถ้าได้โอกาสจากพี่น้องประชาชนวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะจะต้องไปเลือกตั้งกันแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ตัดสินใจ
<laughs> อืม ใช่ครับ อืมอืม
ชอบว่าแค่นโยบายนี้เนี่ยแค่รถติดน้อยลงเสียเวลาเดินทางน้อยลงแล้วยังจะแถมมาเป็นเศรษฐกิจการค้าที่คึกคักขึ้นตรงสองฝั่งท่าเรือเฟอร์รี่แค่นี้ก็คุ้มแล้วแต่ว่าพี่หม่องไม่ได้มีแค่นโยบายนี้นะมีอีกหลายนโยบายมากจริงๆนอกจากเรือเฟอร์รี่เนี่ยพี่หม่องยังคิดเรื่องเรือ
ใช่ ถูกต้องฮะ
EV คือเรือไฟฟ้า
ในคลองสำโรง
ใน คลองสำโรงด้วยนะคะคือสมุทรปราการเนี่ยตั้งแต่ชอบมาหาเสียงชอบเลยรู้ว่าคลองเยอะมาก
ใช่ครับของเยอะมาก
เราไม่ค่อยนึกถึงสมุทรปราการในฐานะเมืองที่คลองเยอะจริงๆก็คือคลองเยอะมากแล้วก็น่าจะทำเป็นทางเลือกในการขนส่งสาธารณะให้กับประชาชนได้
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าไอ้แนวความคิดเรื่องคลองสาธารณะเนี่ยตรงทางคลองสำโรงเนี่ยเรามีแนวความคิดเพราะว่าในคลองสำโรงเนี่ยเป็นคลองเส้นใหญ่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยความเจริญทางเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาทำให้เกิดการเกิดน้ำเน่าเสียต่างๆในคลองสำโรงเนี่ย
อืม
เราก็เลยต้องใช้วิธีเนี่ยเอาเรือเนี่ยมาวิ่งเพื่อฟื้นฟูสภาพน้ำที่มันเน่าเสียโดยการเติมออกซิเจนลงไปในน้ำถ้าน้ำเนี่ยมีการขยับหรือมีการเคลื่อนไหวเนี่ยพวกผักตกชวาเนี่ยมันก็จะไม่มีละมันคือปัญหาเนี่ยมันได้ผลพลอยได้ทั้งหมด
อืม
พวกบริเวณที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าชุมชนริมน้ำเนี่ยเมื่อมีเรือวิ่งผ่านหรือมีการใช้สัญจรเนี่ยความที่แบบคิดเร็วของทุกๆคนที่เอาอะไรไปทิ้งหรือจะปล่อยอะไรลงมาเนี่ย
อืม
มันก็จะค่อยๆละอายและหยุดไปเองด้วยอัตโนมัติด้วยนะครับถ้ามีการใช้ในเส้นทางทางคลองเกิดขึ้นเนี่ยมันจะดี
อืม ค่ะ ค่ะ มีคุณผู้ชมถามมาว่าคิดว่าเรือเฟอร์รี่รอบหนึ่งจะได้กี่คันอันนี้เราคิดไว้ยัง
ครับ คิดแล้วครับ
ประมาณกี่คันคะ
ประมาณ30คันนะครับ30 คันสำหรับรถที่เป็นรถส่วนบุคคลนะรถส่วนบุคคลถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 120ถึง150คันแต่ไม่น่าเกินจากนี้เราก็ดูเรื่องความปลอดภัยด้วยไงครับ
30 คัน อืม ค่ะก็ถือว่าเป็น
ครับ ฮะ
เรียกว่าการขนส่งที่น่าจะช่วยผ่อนภาระของการเดินทางบนถนนได้เยอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้นะก็มีจริงมีรายละเอียดอีกไปติดตามในเพจของสมุทรปราการได้คณะก้าวหน้าสมุทรปราการเนาะ
ใช่ครับ คณะก้าวหน้าสมุทรปราการครับ
เพจคณะก้าวหน้าสมุทรปราการมีรายละเอียดนโยบายนี้อยู่นะคะแล้วก็ใครที่บอกว่าให้ช่อทากันแดดด้วยเนี่ยก็ช่วงนี้หาเสียงนะคะหน้าก็จะดำนิดนึง <laughs> พี่หม่องก็หน้าดำเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยว20น่าจะใสขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าเราจะดีใจได้รับคะแนนเสียงจากประชาชน
โอเค
อย่าลืมนะคะวันอาทิตย์นี้ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนายกสมุทรปราการกาเบอร์ 5 นะคะพี่หม่องธัชชัย เมตโตแล้วก็เดี๋ยวจากนี้เนี่ยเราลงจากเรือแล้วเราจะไปรถแห่
รถแห่ครับครับใช่ครับเราจะเดินทางจาก
ต่อ ติดตามรอเราได้เจอเราได้
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวติดตามเจออีกทีหนึ่ง
เราเริ่มรถแห่กันที่ไหนคะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ท้ายบ้านนะครับเข้าตัวเมืองปากน้ำแล้วก็จะวนออกถนนสายลวด
ค่ะ
ผ่านถนนสุขุมวิทแล้วก็วิ่งไปทางบางปูนะครับก็จะจบในเวลาประมาณ6 โมงเนาะประมาณ 2 ชั่วโมงจากนี้ต่อไป
ค่ะ ใครอยู่แถวนี้ก็ โบกมือทักทายกันได้นะคะใครที่เป็นมินเนี่ยนอยากจะรอชูป้ายไล่ก็เชิญค่ะ
โอเคครับ
เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ